ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยก็คึกคักมากๆเลยค่ะ เพราะมีเหล่าคนดังนะคะ จากต่างแดนมารวมตัวกันในงานโฉมใหม่ Siam Center นั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมพลาดโอกาสสำคัญแบบนี้นะคะ เราก็เลยส่งกีรติไปเกาะติดบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย และตอนนี้นะคะ กีรติพร้อมรายงานอยู่แล้วนะคะ พบกับกีรติได้เลยค่ะ เชิญ
ขอบคุณครับพี่ฝนครับ หลายคนนะบ่นคิดถึง Siam Center ครับ ปิดปรับปรุงไปเกือบครึ่งปีครับ แต่ในวันนี้สีสันของที่นี่จะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง กับการเปิดตัวโฉมใหม่ ได้ดาราจากทั้งต่างประเทศและบ้านเราตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้แหละครับ บรรยากาศงานเปิดตัวโฉมใหม่ของห้าง Siam Center ศูนย์รวมวัยรุ่นแห่งแรกของประเทศไทย คึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ เพราะมีดาราเกาหลีสุดฮอตคิมบอม จากซีรีส์ Boys Over Flower หรือ เอฟ โฟ เวอร์ชันเกาหลี มาประเดิมเดินชมแหล่งช้อปปิ้งสุดคลาสสิกของบ้านเรา ก่อนจะให้สัมภาษณ์ถึงความประทับใจในการมาเมืองไทยครั้งนี้ว่ารู้สึกอบอุ่นกับการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทย แถมยังพูดภาษาไทยให้สาวๆหัวใจละลายกันด้วยครับ
ผมรักคุณคนน่ารักจุงเบย
แต่ที่ทำให้แฟนคลับเป็นปลื้มมากที่สุดเห็นจะเป็นการที่หนุ่มคิมบอม เปิดโอกาสให้แฟนคลับกว่าร้อยคนได้จับมืออย่างเป็นกันเองครับ ที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่ดาราเกาหลีครับ แต่ดาราแถวหน้าของไทยที่มีช็อปใน Siam Center ก็ไม่พลาดมาเรียกลูกค้าด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณนายตำรวจแป้งอจิรากับร้านจิวเวลรี่ไตร หรือร้านเสื้อผ้าของคุณนายฟองเบียร์นุ่นวรนุช แต่ร้านที่เรียกแขกได้มากที่สุดคงหนีไม่พ้นร้านตำแหลของผู้จัดการดาราซุปตาเอสุภชัยเพราะไม่แค่แต่งตัวจัดเต็มมาพร้อมกระเป๋าหรูคู่ใจเท่านั้นนะครับ ยังโชว์ลีลาควงสากแสดงฝีมือตำส้มตำรสแซ่บให้ได้ชิมกันด้วย
ถ้านักแสดงไปไหนเราก็จะสอนเขาว่าต้องจัดเต็มตลอดนะ เพราะเราเป็นคนของประชาชน ขนาดพี่เอไม่ใช่เป็นคนของประชาชนนะ เป็นคนของพวกหนูๆนะ พี่เอจัดเต็มแล้วว่าถ้าไปไหนแล้วด้อยกว่าพี่เอนะ เดี๋ยวเขามาขอลายเซ็นพี่เอพี่เอไม่รู้นะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ ประตู Siam Center ได้เปิดขึ้นอีกครั้งในรอบ ห้า เดือน โดยมีทัพคนบันเทิงพาเหรดโชว์โฉมบนพรมแดง อาทิ วุ้นเส้นวิริฒิพา พิตต้าณพัทลุง จ๋าณัฐฐาวีรนุช ทีมซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม นำโดยบอสตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุล รวมทั้งนางเอกมาแรงใหม่ดาวิกาที่มาเปิดอกถึงหนังพี่มากพระโขนงที่เพิ่งปิดกล้องไปหมาดๆครับ
มันสนุกจนมันลืมยากอะค่ะแต่ว่ามันอาจจะยากตรงที่เราถ่ายกัน เป็นถ่ายแค่ตอนกลางคืนดังนั้นก็จะเสร็จตอนเจ็ดโมงเช้าทุกคนก็จะตาแบบว่าตาลอยแบบว่าง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่พอหลายๆคิวเข้าก็เริ่มชินก็เริ่มโอเค
และนี่แหละครับคืออีกหนึ่งสีสันในค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร ที่ทางทีมข่าว Nine Entertain ปักหลักให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียว แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตคุณผู้ชมและพี่ฝนไปปาร์ตี้ต่อก่อนนะครับ
ขอบคุณกิรติด้วยนะคะ และถ้ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นแบบนี้ในวงการบันเทิงอีกนะคะ กิรติก็จะไปปักหลักรายงานมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนใครที่นี่อย่างแน่นอนนะคะ ติดตามกันได้กับ Nine Entertain นี่แหละค่ะ